ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์ ความมืดมัวกันลูกไกล แต่ ลูกเชื่อพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักทุกท่าน บางทีในชีวิตของเราแต่ละคนนั้น เราก็ บางครั้งก็รู้สึกน้อยใจ ที่คนอื่นไม่เข้าใจเรา หรือบางครั้งก็มีอาจจะมีคนที่ซุ่มทำร้ายเราอย่างที่ในพระคัมภีร์พูดในวันนี้นะครับ ก็ พวกเราคงจะไม่แปลกใจที่เกิดเป็นคนก็ต้องอย่างนี้แต่ว่าอย่าได้ท้อแท้ใจเมื่อทำคำดีแล้วคนอื่นอาจจะมองไปในแง่ร้ายก็ตามนะครับ ในนี้มีบอกว่าผู้ไม่ยำเกรงพระเจ้าให้เหตุผลผิดๆคิดว่า เราจงดักซุ่มทำร้ายผู้ชอบธรรมเพราะเขาทำให้เรารำคาญใจ เขาต่อต้านกิจการของเราเขาตำหนิว่าเราฝืน ธรรมบัญญัติกล่าวหาเราไม่ปฏิบัติตามที่ได้รับอบรมมาและอะไรต่างๆนานาที่ ในสมัยก่อนบรรดาประกาศกมักจะได้รับ ผลตอบแทน จากการที่ตัวเอง ไปเป็นกระจกเงาให้คนอื่นนั้นบางคนก็ถูกเลื่อยออกมาเป็นสองท่อนบางคนก็ถูกควักตาถูกตัดขา ทั้งนี้ก็เพราะว่า บุคคลที่เขาไปเป็นพยานอยู่ในนั้น รู้สึกไม่สบายใจเวลาที่เห็นเขาเป็นคนมาพูดสิ่งที่ถูกต้องหรือเป็นตัวอย่างชีวิต พี่น้องครับ ชาวยิวสมัยก่อนที่เป็นคนที่ เคร่งครัดนั้นน่ะ ก็ เสี่ยงที่จะได้รับการ ดูถูกดูแคลนแล้วก็ ถูกอเปหิ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ คนที่เป็นคนดีจริงๆในโลกเนี่ย จะถามว่าทุกคนชอบหรือเปล่าคนที่ทำผิดชอบคนที่ทำถูกหรือเปล่าไม่ใช่นะ หลายครั้งเขาจะตำหนิพวกนี้ว่าเป็นพวกฟาริสีบ้างหรือว่าเป็นคนดีแต่ภายนอกบ้าง บางทีในสถานการณ์ปัจจุบันของเรา พี่น้องก็ทราบอยู่ว่า ในหลายหมู่บ้านก็ยังมีเรื่องเหล้ายาปลาปิ้ง มีแห่งหนึ่งที่ เวลาที่มี บุคคลใดบุคคลหนึ่งถือเสียชีวิตเนี่ยชาวบ้านก็จะต้องเอาเหล้าไปให้ขวดหนึ่งพร้อมกับดอกไม้ เอาไปให้ ญาติของบ้านของคนที่เสียชีวิตเนี่ย เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความ เคารพและก็ความคิดถึง แต่พี่น้องคิดดูสิอยู่ในนั้นเป็นอะไรมันเป็นเหล้า คนที่กินไปแล้วจะเป็นยังไงพูดกันไม่รู้เรื่องทำให้งานแตกทำให้การ มาชุมนุมกันในบ้านของผู้ตายเนี่ยเกิดทะเลาะเบาะแว้งขึ้นมา สิ่งต่างๆเหล่านี้ เราก็บอกกันว่าในบ้านของคริสตชนเราเนี่ยห้ามเด็ดขาด ไม่ให้มีการเล่นการพนัน ห้ามเด็ดขาดไม่ให้มีการกินเหล้าเมายาเพราะถ้าหากเรารักเขาจริง รักคนที่ถึงแก่กรรมไปแล้วจริงเราก็ต้องมีสติ สวดภาวนาและทำดีให้เขาจริงไหมครับ แต่บางที คนที่ ไม่ทำก็ถูกคนอื่นเนี่ยหาว่าไอ้พวกนี้มันพวกนอกรีต ธรรมเนียมมันมีอยู่แล้วก็ต้องทำสิเอาเหล้ามา แล้วก็จะกินไม่กินก็แบ่งปันบางทีก็เอาไปขายคืนก็ได้ราคาครึ่งราคาก็มี ทำให้คนตายครอบครัวของคนตายเนี่ยได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นธรรมเนียมบางธรรมเนียมที่ไม่ใช่ธรรมเนียมที่ดีเนี่ย เราคริสตชนเองก็จะต้องเป็นตัวอย่างที่ดีแม้จะต้องเจ็บปวดบ้างนะครับ ส่วนในพระวรสารวันนี้ เราก็ได้ยินพระเยซูเจ้าเสด็จไปทั่วแคว้นกาลิเลพระองค์ไม่ทรงประสงค์จะเสด็จไปทั่วแคว้นยูเดีย เพราะชาวยิวกำลังพยายามจะฆ่าพระองค์ การวางแผนที่จะฆ่าพระองค์นั้นมีเป็นระยะระยะหลายครั้งหลายคราว มีครั้งหนึ่งก็อยากผลักพระองค์ลงที่หน้าผานั่นนะแต่พระองค์รู้เรื่องราวก่อนพระองค์ก็เลยแทรกแซงไปในบรรดาประชากรนะครับนอกนั้นก็ยังมี หลายครั้งทีเดียวที่เขาตั้งใจว่าจะ กำจัดพระองค์ ด้วยวิธีต่างๆนานา เพราะว่า พระเยซูเจ้า เป็น มโนธรรมให้เขา ทำให้เขาไม่สบายใจ อันไหนที่บอกว่านี่เป็นน้ำพระทัยของพระเขาก็บอกไม่ใช่ อันไหนที่บอกว่าไม่ใช่น้ำพระทัยของพระเขาบอกใช่ ก็เลยเกิดความขัดแย้งมาตลอด แล้วเราจะฟังใครนะครับ ว่าพระองค์เป็นใคร เราเป็นใคร ถ้าเราคิดว่าเรา เก่งกว่าพระองค์ดีกว่าพระองค์ พระองค์ก็คงไม่ได้มาเกิดเป็นมนุษย์และไถ่บาปพวกเรานะครับ ฉะนั้น เมื่อพระเยซูเจ้า เป็นผู้ที่ นำพวกเราในด้านความจริง เราก็ต้องอยู่ฝ่ายความจริง และพระองค์ก็บอกว่าความจริงทำให้ท่านเป็นไทยเป็นอิสระ เราก็เชื่อนะครับ ว่าทุกครั้งที่เราทำความจริงไปแล้วมโนธรรมของเราก็ไม่ติดเตียนเราก็รู้สึกว่า เรามีความสุข กับพระเป็นเจ้า ขอพระเป็นเจ้าประทานพระพรให้พี่น้องทุกท่าน ได้มี ความสบายใจมีความสุข และก็ให้พวกเราได้สร้างโลกของเรา ให้ดีขึ้นด้วยความร่วมมือ แก่กันและกันด้วยการให้ตัวอย่างที่ดีแก่กันและกันนะครับสวัสดีครับพี่น้อง
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์ จำเนียร สันติสุขนิรันดร์ประมุขอัครสังฆมณฑล Thare-Nongsaeng ท่านสามารถติดตามรับฟังอีกครั้งในทุกต้นชั่วโมง